อ่ะวันนี้ขอมาที่แกะกล่อง อำนาจอานารยะก่อนดีกว่าครับ เพราะว่าผมไม่มีที่ใส่การ์ด ตอนนี้มันเยอะ ไปซื้อแต่เศษมาไงเลยไม่มีกล่องใส่ ไอ้การ์ดขาวอะจำนวนมาก สองปึกอะ ต้องเอากล่องเนี้ยน่าจะใส่ได้ ก็ขออนุญาตเปิด ตอนนี้ก็ซื้อมาหลายอาทิตย์แล้ว ดองไว้บาน อันนี้น่าจะซื้อมาตั้งแต่ไอ้ เพเดครั้งที่แล้ว ไอ้โค้ดคุ้มครั้งก่อนมั้งน่าจะ สักสองสัปดาห์แล้วมันได้ มาแกะกันเลยดีกว่านะครับ ต้องแกะตรงนี้นะครับ จะมี กระชาก นี่อันนี้แกะสวย กล่องไม่ขาด มาสิบซอง ซ้ายขวา มันมันเอียงเนี่ย อะไร ไม่รู้อันไหนอยู่อันไหนละ นี่เท่าไหร่สาม อ่ะ ตามนั้นแล้วกัน นี่ โอเค ดูที่ คราวที่แล้วซื้อเศษสิบเอ็ดซองไม่ได้โป๊ฟฟินเลยอะเหลือเชื่อ โป๊ฟฟิน เราก็ลุ้นว่าจะเต็มกล่องอยากรู้ว่าได้โป๊ฟฟินกี่อันนะฮะ มาซองที่หนึ่ง ลุยเลย ช่วงนี้ก็จะแกะบ่อย วันนี้วันที่สามเดือนสามนะ จัดกล่องนี้ไปอีกกล่องนึงแล้ว ยังค้างคาเพราะมีตุลาการแกะไปกล่องนึงเก็บไปกล่อง งงงๆอยู่เนี่ย อันไหนเป็นอันไหน โอ้ เอ อาร์ มาเลย เอ อาร์ มาแล้วครับผม มุนเมน โยรุโนะซึคุ โปชิเอนา มารุยาคุเดะ การ์ด เอ อาร์ ครับใบแรก เอ อาร์ เลย อ่า ชัดเจน ฟิง อะไรวะ ไอปลาฮะ จีแลนส์ จีแลนส์ มันเป็นปลาไอซีลาแคนเนี่ย อันนี้ผมซื้อใหม่ไปละ ซื้อซองเพิ่ม อีกสองร้อยหกสิบบาทเอง ซื้อแล้วก็ใช้ส่งฟรีเอา ไม่ต้องไปใช้ส่วนลดนะมันถูก ไม่ค่อยคุ้ม ใช้โค้ดส่งฟรีเอานะครับ หลักสิบบาท ประเดิมด้วย G-Lance เอ อาร์ ต่อครับ สองสอง ถึงถึงอะไรเอาวิบวับ อาจจะ อาร์ อาร์ แล้วมั้ง ยูกิฮามิ โทร็อกกอน กุยทาเรคุยทาแรน ความมั่นใจของมัตสึบะ นี่มัตสึบะ โอ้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 อะไรวะ อ่าอ่าครับ โอ้โห อุมิทรีโอ จะมีแล้วหรือเปล่า น่าจะซ้ำ ซ้ำตัวที่สามแล้ว ถ้าจำไม่ผิด ใช่ อุมิทรีโอ จะเป็นอุมิดิกด้า ตัวแดงใช่ อ้าวกัด อา อา ออก ใบที่สาม สองสาม มา ยังไม่ได้โป๊ปฟินนะครับ มาลุ้นโป๊ปฟินหน่อยดิ จะมีสักสามก้อนไหมเนี่ย อาโบ ขาวปะเนี่ย ขาวขาวหมดเลย วานิโนโกะ มาเอเติล ซามิฮาเดอร์ และโกลูด ไปละ ขาวไปหนึ่งชุด ต่อไป สองสี่ แกะสตรีทต่อ เพราะว่าสั่งไปอีก ลังแล้ว วิบวับ มาจากการอ่านนะ ยูนิรัน โกส อาริเกต เอ้า บูสเอเนจีโบราณ กัดอาครับ โอ้ เอลฟูน ใส่บูสเอเนจีโบราณดีวะ สองห้าครับ โอ้ ขาวล้วน โรเซเลีย ยาคุเดะ กราเอนา โดทาคุน ยามิรามิ มา ฝั่งซ้ายบ้าง สองหนึ่ง หรือเปล่า ไม่รู้ อาจจะไม่ได้เรียงแล้ว เอาเป็นห้าห้าซองฝั่งซ้ายแล้วกัน โปรฟินไม่มาเลย ขาวอีกแล้ว โปชิเอนา ต้องลุ้นโปรฟินและขาวเนี่ย ดาบูลัน ทันดง เอ้า โปรฟินมิตรภาพ มาแล้วหนึ่ง อิลูกาแมน โปรฟินมาแล้ว โปรฟินในตำนาน ร้อยห้าสิบออกไว้ครับ เดี๋ยวยังขยับขึ้นได้อีกนะราคา โอ้ย คันแฮะ กดทับไปสิ อึ๊บ อืม อย่างนี้ต้องมองหาอะไร เข็มขัดแม็กซิมัม การ์ดชมพูก็ดีนะ เอส เอ้า พูดถึงได้เลยเห็นไหม ชมพูมาแล้ว เอส เอาไว้เข็มขัดแม็กซิมัมหรือเปล่า นามิอิรุกะ เพแรป โกส เซคิทันซัง หินเอาเอสแน่ๆ เอสแน่ๆเบอร์นี้เป็น โอ้โห กลอง กองปลุกพลัง สองร้อยยังไม่ออกเลย มีใบ มี มีกองไปอันแล้ว กองปลุกพลัง ปล่อยสองร้อยยังไม่มีใครซื้อเลยครับ แต่ว่ามันเอาไปทำอะไรไม่ได้หรือเปล่า การ์ดเอสมาแล้ว อดแล้ว แสดงว่าในกล่องนี้น่าจะมีใบเดียว ชมพู ถ้าไม่ได้ ไม่ได้ของดีก็ หมดแล้ว หมดทั้งกล่อง โป๊ปฟินแล้วกันนะ ยาคุเดะ แต่โป๊ปฟินเยอะๆก็โอเคนะ มาริน โคบิด โกบิด บอร์ดฉุกเฉิน อะไรเอ่ย ตึ๊ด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  อาร์ อาร์ ครับ อาร์ อาร์ คลื่นน้ำกระเพื่อมเนี่ยเหมือนจะซ้ำหรือเปล่า เหมือนจะมีแล้วหรือเปล่า อยากได้ฟ้าคะนองคลั่งมากกว่า เจ้าฟ้าคะนองคลั่งน่าจะดีกว่า ไอ้คลื่นน้ำกระเพื่อมนี่น่าจะซ้ำ มีแล้ว อาร์ อาร์ ระดับเดียวกับอูมิ อ่ะ สองซองไหม ปอฟินอีกสักใบไหม จะเริ่มทยอยปล่อยโปฟินนะ โอ้ ขาวเงินไอ้กัด มี มีวิบวับ กราเอนา โดมิเรอร์ บอสโน มารุยาคุเดะ อ่าแล้วมั้ง อ่าครับ โอ้โห ออได ออไดตัวที่สาม อย่างเยอะ ใบอื่นได้ไหมเนี่ย ออไดโคตรเยอะอะ ไหนได้ออไดทุกทีเลย การ์ดอา มีอะไรไหม ขาว ขอโปรฟินแล้วกันขาว โนกอจิ มาลิลิ อาลิเกต โอ้โห การนำทางของนักสำรวจ โรสเรด อ่ะ หมด สรุป สิบห่อแรกเราได้ เอ อาร์ หนึ่งใบครับ G-Land การ์ด เอส หนึ่งใบ เป็นกลองปลุกพลัง แล้วก็ อาร์ อาร์ สองใบ เป็นคลื่นน้ำกระเพื่อมกับ อูมิทรีโอ อี เอ็กซ์ อันนี้การ์ด Energy โบราณนะครับ การ์ดเทนไอตัวไอเทม แล้วก็โปรฟินมิตรภาพ มีราคาหน่อย นี่ต้องขายถูกจะมีคนซื้อหรือเปล่า แล้วก็การ์ด อาร์ ช่างมัน อ่ะ จบก่อนแล้วกันนะครับ พรุ่งนี้มาลุ้นต่ออีก